ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเอ่อธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อยากจะบอกกับชาวลัคนาพฤษภเหลือเกินครับว่าเอ่อความไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางในเรื่องของการงานนะครับอาจจะเป็นในสัปดาห์ก่อนหรืออาจจะเป็นสัปดาห์ก่อนของสัปดาห์ก่อนอีกทีนึงก็ได้พอมาถึงสัปดาห์นี้นั้นเนี่ยดูเหมือนกับอะไรจะเข้าที่เข้าทางขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความมั่นคงกับชีวิตมากยิ่งขึ้นสัปดาห์หน้าเห็นทีจะมีวันที่ไม่ค่อยดีอยู่เพียงสองวันเท่านั้นคือหนึ่งวันอังคารที่ยี่สิบสองวันอังคารที่ยี่สิบสองธันวาคม
Oh no!
แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับก็คือในวันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับ
Oh no!
สองวันนี้ไม่ค่อยดีนักส่วนวันที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับมันก็ต้องเป็นวันที่ดีละสิถูกไหมเออนะครับก็จะมีความสำเร็จเข้ามานานับประการทีเดียวผมบอกตอนต้นไว้เลยว่าการงานของคุณนั้นจะมั่นคงขึ้นนั่นก็หมายความว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณลงมือลงแรงทำนั้นมันจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีและความสำเร็จตรงนี้นั้นต้องบอกกับชาวลัคนาพฤษภว่ามันเป็นความสำเร็จที่เหมือนกับมีคนคอยผลักดันหรือคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาทีเดียวถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นไม่ดื้อไม่ทิฐิจนเกินไปผมเชื่อว่าในสัปดาห์หน้านี้นะครับสิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นให้คุณนั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยทีเดียวเออนะครับ อย่างไรก็ดีครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์และวันพุธจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดและพุธที่ยี่สิบสามพฤหัสที่ยี่สิบสี่ สามวันนี้ถือว่าดีมากจะได้เงินจะมีโอกาสที่จะได้โชคดีเรื่องเงินติดต่อการงานสำเร็จได้ผลใครที่ดีลงานและค้างคาไว้จากสัปดาห์ที่แล้วมาดีลใหม่ในสามวันที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ถือว่าสำเร็จดีมากๆแล้วการเงินจะขยับดีนะครับในช่วงวันพุธและวันพฤหัสนั่นก็คือวันพุธที่ยี่สิบสามและพฤหัสที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วผมคงจะต้องให้คำนิยามแบบนี้ว่า ขอให้คุณนั้นมีความสุขกับความรักที่คุณ คบหาอยู่นะครับอย่าไปหวังอะไรกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วดาวเจ้าตัวคุณเองคือดาวศุกร์เนี่ยมันโคจรไปอยู่ในเรือนคู่ครองมันได้ตำแหน่งเป็นปะบางครั้งเราเอาใจเอาความคิดของเราไปทุ่มเทไว้กับคู่ครองจนหมดเหมือนกับไปจับพฤติกรรมเขาจนบางทีเนี่ยพออะไรมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราคิดเราก็จะหงุดหงิดแล้วก็จะเซ็งขึ้นมายกตัวอย่างเช่นเราอยากจะไปนู่นไปนี่แต่แฟนเรามันไม่ว่างหรือมันเบื่อมันไม่อยากไปมันเหนื่อยมันก็อยากจะพักบ้างแต่คุณเองนั้นเนี่ยไปเอาจิตใจตัวเองเนี่ยไปผูกกับเขามากเกินไปทำให้บางทีมีความรู้สึกหงุดหงิดเกิดขึ้นหรือคุณอยากจะให้เขาทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเขาไม่สามารถทำได้อย่างที่คุณต้องการคุณก็หงุดหงิดฉะนั้นสิ่งที่ผมพยากรณ์ให้ชาวพฤษภตรงนี้นะครับพยายามเอ่อหยวนหยวนไปนะครับมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วคบหาไปอย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามากในสัปดาห์หน้านี้ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะมีเรื่องให้จับผิดกันอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในสัปดาห์หน้านี้ผมบอกเลยว่ามันจะมีการคุยคุยแบบแอบคุยคุยกันแย่ๆแอลแอลไปอย่างนั้นเออแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนนักก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีทุกท่านคือต้องบอกแบบนี้ดาวศุกร์ไปเล็งลักเนี่ยมันเป็นพินทุบาทด้วยเออแล้วมันได้ตำแหน่งเป็นปะพินทุบาทเนี่ยมันทำให้เราจุกจิกแล้วก็หงุดหงิดใจเหมือนกับบางทีเราไปโฟกัสเขามากเกินไปเขาจะเดินไปไหนจะทำอะไรจะคุยกับใครมึงไปใส่ใจเขามากเกินไปเขาเบื่อมึงเข้าใจไหม <laughs> ก็ขอให้ชาวพฤษภเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาพฤษภทุกท่านโชคดีก็แล้วกันไปก่อนนะสวัสดีจ้า <laughs> ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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 